นะ อ่าสวัสดีคุณนางฟ้าพยาบาลสวัสดีค่ะอ่าอาจารย์เรียกสอนทุกอย่างสุขแล้ว นะ ผม ไม่ว่าจะโค้ชไอซี อาจารย์ไอมอน อยากปรารถนาทุกคนนะ ถ้าจะเรียนกับผม เรียนผ่านทางไลฟ์สด หรือเรียนผ่านทาง คลิปต่างๆที่ผมโพสต์ไป โพสต์ทั้งเก่าที่นะ <laughs> ไม่ใช่แค่เครียด TikTok นะ ทั้งสีฟ้า สีฟ้านี่ผมโพสต์ทั้งสามอ่ะ เออ แล้วก็สีเขียวอีกเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสอง สีเขียวสามแล้วนะหกแล้วนะอ่าสีแดงอีกหนึ่งเจ็ดละ TikTok อีกสองนะเก้าอ่ะฮะ เก้าแพลตฟอร์มนะ เออ มันเป็นการทำตลาด อย่างหนึ่ง เรารู้ว่า TikTok แค่ครึ่งหนึ่งของประชากรโลกเราก็อยากได้ทั้งโลกอ่ะก็ต้องไปทั้งเก้าแพลตฟอร์ม วันหนึ่งเก้าคลิปต้องไปทั้งเก้าแพลตฟอร์ม ตลาดเราต้องมองให้มันใหญ่ไม่ใช่มองแค่ตรงนี้ เออเปิดพื้นที่เลยไม่ต้องเป็นเปิดพื้นที่แบบสาธารณะ ไม่ต้องเปิดเป็นค่าส่วนตัวไม่ต้องตั้งค่าเป็นค่าส่วนตัวเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะพร้อมจะโปรโมตตัวเองพร้อมจะสร้างคุณค่าให้ตัวเองให้ชาวโลกมันรู้จักท่าน อย่าไปทำการปิดบัง ปรับเป็นเปิดให้มันสาธารณะเลย ถ้าท่านจะเปิดร้านค้าให้สู่ทั้งโลกเห็นท่านว่าท่านเป็นอะไรท่านมีเก่งท่านเชี่ยวชาญด้านไหนอ่ะเปิดให้เป็นสาธารณะเลยไม่ต้องเก็บ ผมอะ ผมเปิดเลย เปิดไว้ที่เก้าแพลตฟอร์มอ่ะ เออทั้งหมดนะฮะ เพราะไงฮะ เราไม่รู้ว่า ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่มันแข่งกันอยู่แล้วเนี่ยแข่งช่วงชิงอะไรช่วงชิงประชากรใช่ไหมไอเราก็เอาทั้งหมดเลย จริงไม่จริง นะมันถึงจะเติบโต สำคัญ อดทนรอคอยนะอย่าไปรีบร้อนอย่าไปใจร้อนสวัสดีครับคุณอ่าไหนท่านเข้ามาครับนาเดียคุณนางฟ้าอ่าเดียเดียอ่าเนาะพี่ทัน ท่านไหนอ้าว อ่าพิมพ์ชื่อมาได้ฮะที่เข้าเข้ามาแล้ว เปิดพื้นที่ เปิดเลยฮะไม่ต้องปิดเปิดได้เปิด อ่าเตรียมโปรไฟล์ใน ไม่ว่าจะสีฟ้า นะฮะไบโอสในสีฟ้า ไม่ว่าจะสีเขียวสีแดงเอาให้มันเหมือนกันหมดเลย นะยิงทีเดียวก็ได้ทั้งเก้าเลย รูปท่านนะให้เหมือนทุกอันเลย นะ โปรไฟล์ก็ให้เหมือนทุกอันเลยนะไบโอประวัติท่านก็เหมือนทุกอันเลย ยิงทีเดียวมันก็ไม่ต้องเหนื่อยนะไม่ต้องเหนื่อยนะ มันจะเป็นแบรนด์ไง ก็เหมือนปตท.อ่ะ ไปเติมน้ำมันที่กัมพูเดียก็มันก็เป็นปตท พี ที ที นะไปเติมน้ำมันที่เมียนมามันเห็นว่าปตทมันก็คือปตทมันไม่เคยจะเปลี่ยนโลโก้เลยเห็นหรือยัง การค้าขายบริษัทยักษ์ใหญ่ยังไม่เปลี่ยนอะไรเขายังเป็นเดิมๆอ่ะนะ พี ที ที กับ พี ที ที ไปประเทศนี้ก็เห็นเนี่ย ผมไปฟิลิปปินส์นะ ผมเห็นปั๊มปตทนะเออฟิลิปปินส์ผมจะขึ้นไปเอ่อที่ไหนบาเกียวผมเจอปั๊มปั๊มปตทปั๊มน้ำมันปตทอ่ะ เออแล้วมันก็เป็นเหมือนเหมือนโลโก้เหมือนบ้านเราเลยเห็นไหม bio profile ท่าน มันต้องนิ่งมันต้องไปที่ไหนมันเหมือนทุกที่อ่ะเออเขาจะเป็นที่จดจำนะเอ้เป็นเป็น เป็นความรู้เนาะ คือโค้ชไอซีก็ ให้ผมแบบให้ไปเปลี่ยนทุกอันเลย เออบางทีมันก็เปลี่ยนยากเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของไงอีเมลอ่ะมันไปผูกกับอีเมลผูกกับเบอร์โทรอะไรนะมันก็จะเริ่มยากเลยต้องพยายามทำฮะผมก็พยายามทำของผมให้มันเหมือนทุกอันเลยนะตอนนี้ก็ในเรื่องของประวัติมันไม่เหมือนกัน เอ่อเรื่องของโปรไฟล์ชื่อก็ไม่เหมือนกันพยายามจะเปลี่ยนให้มันเหมือนกันนะฮะพอเข้ามาแรกๆเราก็สเปะสปะนะ ไอ้สีฟ้าก็อีกอันหนึ่งสีเขียวก็อีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พยายามจะเปลี่ยนแต่รูปรูปนี้ผมจะเหมือนทุกอันเลย แต่ปัญหาเรื่องของโปรไฟล์เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอีเมล บางทีเราลืมอะไรอะลืมอ่า password อะไรเงี้ยเออนี่มีปัญหานะ ท่านต้องรีบทำฮะเพราะว่าสีฟ้ามันต้องใช้เวลาสามสิบวันหรืออะไรเขาอะนะกว่าจะเปลี่ยนได้อะนะเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ให้เหมือนไอ้ TikTok ละเพราะเราเอา TikTok เป็น main หลัก นะ Good morning พี่อิงดูดวงไพ่ซีก็ Good morning ฮะ นะยินดีให้พี่ดี เปลี่ยนนะเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะมันเป็นสำคัญ เอาไปทั้งเก้าเลยฮะเอาให้มันคลุมทั้งโลกอะนะจริงไหมจริงนะอ้าวเนื้อหาวันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะก็เป็นหัวหน้าสามอย่างนะสามหลักเรื่องขาย นะขยายแล้วก็ส่งต่อสามหลัก ในการเป็น Roadmap to success ในการเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ถ้าจะสำเร็จได้ นะขายขยายแล้วก็ส่งต่อให้ได้แล้วจะเกิดพลังทวีคูณ level power เกิดขึ้นแล้วธุรกิจท่านก็จะเติบโตเหมือนเจ้าสัว เราต้องมีวิธีคิดแบบเจ้าสัว มีวิธีการแบบเจ้าสัว แล้วเราก็จะรวยเหมือนเจ้าสัว คิดเหมือนทำเหมือน ก็สำเร็จเหมือนนั่นเองนะ